โอ้นางเงือกแสนสวย เธอช่างงดงามเหลือเกิน ฉันอยากเป็นเหมือนเธอจัง เจ้าหญิงเงือก ฉันดีใจมากที่ได้รู้จักเธอหวัดดีฉันก็ดีใจเหมือนกัน เดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่ฮะ เธอเล่นตุ๊กตา เฮ้ย ทุกคนดูสิ ฮะ เกรซ นี่มันน่าอายจริงๆเลยอะเธอเล่นเหมือนเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆ เอามานะ เอามาให้เรา โอ้ น่ารักตะมุตะมิตลกเป็นบ้า ดูสิทุกคน เธอยังวาดมันด้วยอะเธอฝันอยากเป็นปลา ถามจริงดิ โอ้พระเจ้าหยุดหัวเราะไม่ได้แล้วตลกชะมัดเลย หยุดเถอะนะขอร้องมันไม่ตลกเลยอะคือรูปวาดและตุ๊กตามาให้ฉัน ฉันจะออกไปหาที่สงบๆจากพวกเธอพวกใจร้ายมาก เราเข้าเราเข้าวิ่งไปเลยอย่าขี้แง พวกนั้นใจร้ายจริงๆ ฉันเกลียดพวกเขา และฉันก็เกลียดเธอเหมือนกัน พอกันทีฉันพอแล้ว ฉันไม่ใช่เด็กสาวตัวน้อยอีกต่อไป ฉันไม่ต้องการรูปวาดแบบเด็กๆ หยุดฝันเรื่องไร้สาระสักที พอกันที ไม่ต้องการตุ๊กตาอีกด้วย ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ ฉันไม่เชื่อเรื่องเทพนิยายอีกต่อไปแล้ว จะหนีไปให้พ้นจากทุกคน ไปเลย โอ้พระเจ้าหน้าฉันเป็นอะไรไปอะสิวหัวช้างเม็ดเบ้อเริ่มมาอยู่บนหน้าฉันได้ไง ฉันขี้เหร่อัปลักษณ์จะอยู่กับมันได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะ เฮ้ย ต้องใจเย็นๆก่อนนะ นี่มันคืออะไร ดูเหมือนเปลือกหอย อะไรอยู่ข้างในนะ มันคือจี้นางเงือก อืม ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วมันมาจากไหนนะ ไม่สำคัญหรอก มันเข้ากับฉันมากจริงไหม มันเรืองแสงได้ด้วย ฉันรู้สึกอบอุ่นไปทั่วร่างกายของฉัน เกิดอะไรขึ้น นี่มันคือเวทมนต์เหรอ แล้วขาฉันเป็นอะไรไป ไม่จริงนะ มันกลายเป็นหางปลาจริงๆไปแล้ว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันฝันอยู่แน่ๆเลย ฉันกลายเป็นนางเงือกจริงๆ โอ้ นี่ผมฉันจริงๆเหรอ มันแย่มาก ต้องทำอะไรกับผมด่วน ไหนไหนไหนเรามีอะไรบ้าง นางเงือกแสนสวยเธอช่างงดงามเหลือเกิน โอ้ และฉันก็มีไอเดียแล้ว ฉันจะใช้ขวดนี้ ผสมส่วนผสมลับ นี่แหละ บีบลงไป บีบลงไป เรียบร้อย จากนั้นก็เขย่าสักหน่อย เยี่ยมมาก หยิบเปียขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนสี ช่อต่อไป โอ้โห ผมฉันสลวยสวยเก๋ นี่มันสุดยอดมาก สีสวยมากเลย จริงๆฉันก็สวยนะ ผมนุ่มลื่น จนอยากสัมผัสตลอดเวลา แต่ฉันยังต้องทำอย่างอื่น แบบที่นางเงือกตัวจริงมี มาทำของตกแต่งผม สวยๆ ที่ฉันจะมีเพียงแค่คนเดียว ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องการ ติดเปลือกหอย เข้าด้วยกัน แบบนี้แหละ ออกมาเป็นมงกุฎทะเล สวยจังเลย โอ้ดีงามมากๆจนอยากถ่ายรูปเก็บไว้ รูปต้องออกมาปังแน่ๆ โอ้แต่ว่าสิวหัวช้างบนแก้มฉันมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง จะกำจัดมันได้ยังไง เอาล่ะโอเคฉันจะบีบสิว โอ้ ดูเหมือนกระจกจะสกปรกนิดหน่อยแต่ตอนนี้หน้าฉันใสขึ้นมากเลย เอาล่ะทีนี้ฉันต้องการสั่งเครื่องสำอาง นี่ก็ไม่ใช่โอ้นี่แหละใช่เลย ของมาส่งแล้วรีบไปกันเถอะ กำลังไปค่ะกำลังไปโอ้เสียสมดุลนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรฉันสบายดี สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะเงือกเหรอไม่เชื่อเลยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่มันเวทมนต์กันเหรอ ใช่แล้วค่ะนางเงือกแสนสวยอยู่ตรงหน้านายไปได้แล้ว เอาล่ะมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าใบนี้บ้าง โอ้โหเครื่องสำอางมากมายมีมาร์กหน้าด้วย ต้องลองแป๊บหนึ่งนะ ว้าวนี่มันคือเวทมนต์ชัดๆตอนนี้ผิวฉันดีขึ้นมากเลยแต่ว่ายังมีอะไรน่าสนใจอยู่เยอะแยะ ใช่แล้ว palette อายแชโดว์ สีสวยมาก สวยจริงๆ ทำให้ตาดูโดดเด่นและก็ทาลิปสติกกัน โอ้สุดยอด อย่าลืมขนตาด้วยนะปัดมาสคาร่าใช่แล้วนี่แหละ เอาล่ะทีนี้เรามาปัดแก้มกันสักหน่อย เพื่อให้แก้มของเราดูสดใสและก็เปล่งประกายเรียบร้อย ทีนี้ก็ถ่ายคลิปสวยๆกันเถอะ สวัสดีทุกคนพวกเธอกำลังอยู่กับนางเงือกตัวจริงใช่ค่ะใช่ฉันเองเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะหางฉันสวยมากอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนถึงวิจารณ์ฉันในคอมเมนต์นะพวกเขาไม่ชอบชุดฉันเหรอ ก็ได้ฉันมีไอเดียแล้ว รีบไปกันเถอะ ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เลยเอาล่ะมาดูตู้เสื้อผ้าของเรากันโอ๊ย กองเสื้อผ้ามากมายทับตัวฉันอยู่มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เราไม่ต้องใช้มันแน่นอน แต่ว่าชิ้นนี้สิน่าจะเข้ากันใช่แล้วเราต้องการมัน ไปกันไปที่ตู้ปลาหวัดดีเจ้าปลาน้อยขอโทษที่มารบกวนนะ ขอยืมอะไรหน่อยสิ นี่แหละนี่แหละได้แล้วขอบคุณนะวางไว้ตรงนี้ก่อนเอากรรไกรมา มาออกแบบกัน เราไม่ต้องการผ้าชิ้นนี้ โอ้โห ทีนี้ก็ตัดตรงนี้ ตัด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 ใช่แล้วใช่แล้ว เรียบร้อย ทีนี้เราไปที่ขั้นต่อไป เราต้องการใช้จักรเย็บผ้า ตอนนี้เราจะเย็บผ้าของเรากัน เรียบร้อย เป็นงานที่สนุกมาก ออกมาสวยจริงๆ ดูเหมือนเราทำสำเร็จแล้วฉันสวยมาก ออกมายอดเยี่ยมไปเลย โอ้ กระโดดจนล้ม แต่ไม่เป็นไรหรอก ล้มที่เตียงสนุกจัง ฮะ คลิปนี้ตลกจังเลยอะเดี๋ยวนี้มีเรื่องตลกๆให้ดูเยอะเลย ฉันชอบดู ดูเพลินจนหยุดไม่ได้ เออเดี๋ยวก่อนนะ ถอยหลังกลับไปสิ นั่นอะไรอะหางเงือกเหรอ ฉันไม่เข้าใจ มันคือหางเงือกจริงๆ อะไรกันเนี่ย ฉันจะเป็นลม เสียงอะไรอะวาเนสซ่าเธอโอเคไหม ตื่นสิ ตั้งสติก่อน ตื่นได้แล้ว ไม่ ไม่นะ ช่วยฉันด้วย ฉันจะจับเธอไปส่งตำรวจ จับได้แล้ว ฉันเอง ฉันเองเกรซ ไม่จริงนะ ฉันไม่รู้จักเธอนะ อะไร เดี๋ยวก่อน ดูให้ดีๆสินี่ฉันเอง
Hmm.
หวัดดี โอ้จริงด้วยหวัดดีเกรซ ลุกขึ้นแล้วขอโทษที่ทำร้ายเธอนะ เธอดูเลิศมากเลย อืม ขอบคุณนะ แต่จะดีกว่าถ้าเธอเพิ่มเครื่องประดับนิดหน่อยอะอ๋อ ขอคิดกันนะ ฉันมีไอเดียแล้วสร้อยข้อมือเส้นนี้ต้องเหมาะกับเธอแน่ๆ ใส่ไว้นะ มีอีกอันนึง เยี่ยมมาก ฉันยังมีเครื่องประดับที่เหมาะกับหูเธอด้วยนะ อีกข้างนึง นี่มันน่ารักมากเลย เธอคือราชินีแห่งท้องทะเลตัวจริงเสียงจริง โอ้โห นี่มันน่าเหลือเชื่อ ออกมาสวยจริงๆเลยอะตอนนี้ฉันไม่ใช่แค่เด็กเฉมๆแต่ฉันคือนางเงือกสาวแห่งท้องทะเล ดูเครื่องประดับต่างๆสิ สวยงามและเป็นประกายระยิบระยับ และหูสวยๆทั้งสองข้างก็สุดยอด เกรซเธอสวยมากอะฉันก็อิจฉาเธอนิดๆนะ ขอบคุณนะเจส แต่ฉันต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะ โชคดีนะเพื่อน ระวังตัวด้วย โอ๊ย เอาอีกแล้วอะวาเนสซ่าเธอเห็นนี่ไหมอะตลกเป็นบ้าเลย โอ้ย นี่มาอะไรกันเนี่ย โอ้โห สวัสดีทุกคน คิดถึงฉันไหม ไม่อยากจะเชื่อเลย วาเนสซ่าเธอเห็นนี่ไหมเฮ้ยแซม ทำไรเนี่ย ฉันเลอะไปหมดแล้วนะ เธอสวยจัง ฉันว่าฉันตกหลุมรักเธอแล้ว เธอดูน่าทึ่ง ดูเหมือนมีคนสกปรกนะ ก็ดียังไง ฉันเกลียดทุกคนเลย เธอตลกจังเวลาที่เธอโกรธเนี่ย ฟังนะมาเซลฟี่กันเถอะ มันต้องเจ๋งมากแน่ๆ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย